สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับ คุณหมอสุวัฒน์ครับเภสัชกร สุวัฒน์
สุวัฒน์สินสุวงศ์
สินสุวงศ์ครับก็ทุกๆวันพุธช่วง 10 นาฬิกาพบกัน สุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวคุณ
ครับ
โอ้คำนี้คมมากคุณหมอ <laughs> จริงๆมันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
โดยเฉพาะสุขภาพช่วง เปลี่ยนฤดูกาล
ใช่
จากฝนมาหนาวคนป่วยเยอะเลยคุณหมอ
ตอนนี้มันมีโรคอยู่โรคหนึ่งซึ่งเราไม่รู้
ครับ
จริงๆมันไม่ใหม่แต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้นเคย
โรคใหม่เลยครับ อื
เราจะรู้สึกคันเนื้อคันตัว
ม ใช่ครับ
แล้วตอนแรกก็ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าคันเนื้อคันตัวนะผิดอากาศ
อ่าอ่าอ่า
ก็กินยา กินแล้วที่มันง่วงๆมันก็จะหายคัน
อ๋อครับ
นะแต่ตอนนี้กินแล้วไม่หาย
มันแรงขึ้น
ไม่ใช่
เราอ่อนแอลง
เพราะมันมาจากฝุ่น 2.5
โอ
แล้วก็มัวแต่ว่า
้โอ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 ้
โอ้ยหายใจเข้าไปแล้วปอดเป็นไม่ใช่มันติดอยู่ที่ผิวหนังเรานี่แหละ
อ
แล้วเราเวลามันคันเราเกาไม่ได้นะมันเล็ก
ื ม มันไม่เห็นด้วยนะ
มันไม่เห็นเพราะฉะนั้นมันก็จะคันอยู่นั่นแหละ
ครับเออเออเออ
อาบน้ำครับอาบน้ำ
อ๋อ
ไม่ต้องถูสบู่ไม่ต้องถูสบู่ก็ได้หรอก
เอาน้ำล้างออก
น้ำมันล้างออกก็นะ นี่เป็นกับตัวเองอ่ะ
อืม แต่คนส่วนมากจะโทษอากาศแพ้อากาศ
ก็ผมนี่แหละแพ้อากาศกินเอ๊ะไม่หาย
โอ้ครับ
<laughs> ไม่หาย
อื
แล้วก็เอ้ย
ม
อาบน้ำวันโน้นมาอาบน้ำ5 โมงเย็นไง
ครับ
เราพอ4 ทุ่มนอนขี้เกียจอาบน้ำใหม่ไม่อาบละ
อ่า
เฮ้ย5 ทุ่มไม่ได้ต้องขึ้นมาอาบน้ำคัน
คัน โอ
ก็ บอกพวกเรานะบางทีเดี๋ยวเกายังไงก็ไม่หายแล้วก็ไปกินยาแก้
้ แก้แพ้
แพ้
<laughs> ครับ
ก็ไม่หาย
ก็ไม่หาย
ไม่หายหรอก
เพราะมันคือฝุ่นละออง
มันฝุ่นละออง 2.5 นี่แหละ
โอ้โอ้โอ้อันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนมองข้ามนะ
นะก็ บอกให้ถ้าสมมติว่าเกิดคันนะครับ
ครับ
ก็อาบน้ำ
อืม
ก็แค่นั้นแหละ
โอ้ง่ายๆเลย
ง่ายๆง่ายๆนะ
<laughs> อันนี้คือภายนอกแต่ภายในเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นหวัดไอเจ็บคอ
พอภายในสัก 2.5 เรื่องใหญ่นะ ใช่ไหม
ถ้าเข้าแล้วใช่ไหมถ้าเข้าข้างในนะ
มาเรื่องใหญ่
เออเออ
เสร็จแล้ว ที่มันใหญ่เพราะว่าเรารู้ว่าหน้ากากเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่มันกรอง 2.5 ได้เนี่ย มันกรองหนักกว่าไอ้ข่าวโควิดนะ
อืมอืมอืม
พวกเพื่อนหมอด้วยกันเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าใครใส่ช่วยบอกเขามาอย่าให้เกิน3 ชั่วโมงนะ
ถ้าใส่ประจำตลอดนี่มันมีผลเหรอครับ
เอ อ คือเราก็จะอึดอัดไงเราต้องหายใจแรงไงเพราะว่า
อ๋อใช่ใช่
ไอ้เม็ดตอนแรกอะ
ครับ
หน้ากากเรา มันดีๆใช่ไหม
อืม
เราก็หายใจได้พอไอ้ 2.5 มันมาอยู่ที่หน้ากากเราอะ
มันปิดช่องทางแล้ว
มันก็เราเริ่มต้องหายใจแรง
อ
พอืเราหายใจแรงไอ้ที่มันติดอยู่ที่หน้ากากมันก็เข้าอยู่ดีแหละ
ม อ๋อ เออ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 
ก็ วิธีก็คืออย่าไปออกอย่าไปอยู่กลางแจ้งไง
อืมโอ้ง่ายๆเองเหรอเออ
ง่ายๆเพราะว่า
เออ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 
บางคนพวกเราคิดง่ายนะ
ครับ
จะไปวิ่งออกกำลังไม่วิ่งไม่ได้เหนื่อยไม่ไหวต้องวิ่ง ได้ยินไหม
ครับ
เหนื่อยเลยต้องไปวิ่ง
เอออันนี้มัน
พวกนี้มันติดเสพติดวิ่ง
เหนื่อยต้องวิ่งอันนี้มันขัดกับสุขภาพเราเลยนะ
เหนื่อยเหนื่อยต้องวิ่งแต่ความจริงพวกที่วิ่งเป็นประจำอ่ะ
เออเออ ครับ
เขาต้อง ให้หัวใจมันสูบฉีดเร็วขึ้นไง
อื
มันก็ต้องออกกำลัง
ม
แต่ว่า
แต่จริงๆถ้าเหนื่อยต้องพักผ่อนไหมคุณหมอ
เขาไม่เหมือนกับเราไง
เออเออ
พวกเราไม่เคยออกกำลัง มันต้องพักผ่อน
<laughs> ครับ
ยกของนิดหน่อยนั้นหัวใจเต้นแรงของเขาไม่ใช่นะ
ครับ เออเออ
ถ้านั่งนานๆแล้วเขามีอาการนะ
อ๋อเขาก็เคยชินกับการออกกำลังกาย
เขาก็ต้องไปก็ใส่หน้ากาก
ครับเออ
<laughs> ใส่หน้ากากเจ้าพ่อเจ้าแม่
ครับ
หน้ามืดเลยนะ
อื
แล้วก็เรื่องราวต่างๆมากมายจากหน้ากากชั้นดีของเราเนี่ยตกลงยังไงครับ
ม
ถ้าจำเป็นจริงๆก็รู้แล้วนะว่ามันจะต้องก็พกไปหลายอันหน่อยถ้ามัน
คืออย่าไปประหยัดเปลี่ยนได้
อึดอัดเปลี่ยน
บางคนประหยัดอะใส่แล้วใส่อีกอะ
โอ้โหไอ้นี่มันแพงอยู่นะ <laughs> มันไม่ใช่โควิด
<laughs> โอ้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 
ถูกกว่าเยอะ เอาละ ก็วิ่งกลางแจ้งก็ไปได้ก็เดินในบ้านนะเนาะ
ครับ
ตอนนี้ผมใช้วิธีเดินในห้องนอนผมนั่นแหละ
เออ เออเออเออ
เดิน30 นาที
มันจะ safe กว่าข้างนอก
เซฟกันข้างนอกแล้วก็ ความรู้เยอะนะ
ครับ
เขาแจก
อืมอืม
ไอ้แอร์มันฉลาดมากเลยมันแจก
ครับ
หน้ากากไอ้กองอ่ะกอง 2.5 ได้
ครับ
ยอดเลย แล้วก็มันก็มีข้างๆบริการล้างแอร์ทุก3 เดือน
อื
เอ๊ะแล้วทำไมวะปกติเรา6
ม
เดือนพอใส่เจ้านี่ไปอ่ะ
ครับ
พอเดือนที่3นะไม่มาล้างนะ ลมไม่ออก
ตันเลย
ไอ้ 2.5 นั่นนะ
2.5นี่นะโอ้
ก็เอาละ
โอ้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 
แต่ว่าช่วงนี้ถ้าอยู่กรุงเทพก็อาจจะยังยอมนะ
ครับ
เพราะว่าอากาศก็ไม่เย็นทำไมมันเหมือนหมอกมันลงบอกว่ามันไม่ใช่หมอกเนาะ
น่าจะเป็นละอองฝุ่นละอองเนี่ย
โอ้ แล้วเดี๋ยวนี้กทมก็น่ารักมากเลยสมัยก่อนเขาบอกใช่ไหม
ครับ
เขาไม่บอกอ่ะ
มาให้พิสูจน์เอาด้วยตัวเอง
เขาไม่บอก
ครับ
เขาไม่บอกแล้วก็ เราดูเองแล้วกัน
ครับ ทีนี้อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงของเปลี่ยนถ่ายฤดูกาล
ครับ
การดูแลสุขภาพอาหารการกินหรือสมุนไพรต่างๆเนี่ยมันพอจะช่วยได้ไหมคุณหมอ
เดี๋ยวตอนพอตอนนี้ปุ๊บให้รู้พอเปลี่ยนอากาศเรื่องที่มันจะมาไวรัสมันมา
เออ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 
พวกที่เคยเป็นเริมก็คือเป็นพวกเม็ดตุ่มใสๆที่ริมฝีปากมันจะมา
เออเออโอ้ โอ้อันนี้เยอะอันนี้เยอะ
เออ
เยอะ
พอริมฝีปากใสๆมาให้รู้มันเป็นเองหายเองใน3 วัน
อ๋อเขาจะเป็นเองหายเอง
คุณจะไปเกาแล้วไปขยี้ตามันไปที่ตาแล้วเรื่องมันใหญ่
มันจะติดเชื้อ
ช่วงนี้ก็ต้องทำเหมือนกับที่หมอแนะนำเรื่องโควิดอ่ะ ก็
ล้างมือบ่อย
แอลกอฮอล์ไอ้ส่วนไอ้ล้างมืองั้นนะ
ๆอ่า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 ครับครับอืม
เอาซะหน่อยนะครับเกิดจะคิดจะเกาตาก็ ล้างเอาไอ้นี่มันหยดใส่มือ
อ่าอ่าอ่าฆ่าเชื้อก่อน
ถูๆก่อนแล้วค่อยว่ากัน
โอ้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 
นี่ เรื่องนี้สำคัญนะครับ
ผมเห็นคนเป็นเยอะนะพอเปลี่ยนจากฝนเป็นหนาวเนี่ยเหมือนร่างกายมันปรับไม่ทันจะเป็นเริมขึ้นพองๆมาก่อนเลย
อันนี้จะมาละ มาเลย
โอ้
เรื่องนี้มันมาแน่นอน
โอ้โอ้ ก็หายเอง
มาหาเอง
เออ
ถ้าเราไม่เอามันไปใส่ที่อื่นไง
ครับอืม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 
ไปขยี้ไปเกามันแล้วก็ไปขยี้ตามันเข้าตา
มันมาในอากาศเหรอคุณหมอหรือมันอยู่ในร่างกายเราไอ้ตัวที่เริมที่มันจะเป็นเนี่ย
ไม่มันอยู่ของมันอยู่แล้วแต่พอเราเปลี่ยนอากาศร่างกายมันต้องปร
อั
บภูมิต้านืทานเรามันก็ลดลง
ม อ๋อครับ
พอมันลดลงไอ้นี่มันก็เก่งกับเราไง
เออ
ถ้าอากาศไม่เย็นไม่ปุบปับปุบปับอะไรเงี้ยเราก็สบาย
อีกส่วนหนึ่งอ๋ออันอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือ
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
เริมที่มันจะมาจากช่วงฤดูเปลี่ยนอากาศ
ใช่ใช่ใช่
โอ้นี่เป็นเยอะนะอันนี้เป็นเยอะนะ
ตอนนี้เป็นเยอะเป็นเยอะเป็นเยอะเนี่ยตอนเป็นตุ่มน้ำใสเนี่ยมันจะคันมากแล้วไอ้เจ้าน้ำตรงเนี้ยถ้าเราเกาปุ๊บขยี้ตาโอ้ยมันเข้าตาที่เรื่องใหญ่
แล้ววิธีการดูแลคุณหมอ
ก็ทำความสะอาดมัน
กับถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
ทำความสะอาดมัน
อ๋อแค่นั้นเอง
ครับ
ไม่ต้องไปเอายามาทาไม่ต้องไปกินยาอะไร
แนะนำว่าอย่าเกามันไม่ได้หรอกเพราะเราลืม
มันคัน
เราลืม
โอ้ยอย่างนี้หนักเลย อืมอืม
ไอ้นี่จะหายแล้วตกสะเก็ดแล้ว
อ๋อจะหายแล้ว
โอ้
อ๋อนี้มันมาตามฤดูกาลไม่ใช่คุณติดโรคอะไรเลย
ครับ ไม่
ทุกคนมีโอกาสเป็นได้หมด อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วเด็กเล็กก็จะมาเรื่องนี้ครับท้องเสีย
เลยครับ
ที่เป็นทั้งโรงเรียน500-600 คนนั่นนะ
ติดเชื้อด้วยกัน
ไวรัสที่ทำให้ท้องเสีย
ครับ
นะครับก็มาจากน้ำแข็งกดนั่นแหละ น้ำแข็งใสน้ำแดงราด
<laughs> เออ
ใช่ไหม
แต่ตัวน้ำแข็งนี่ไม่รู้มันมายังไงนะ
แล้วไอ้คนทำมันไปห้องน้ำมาล้างมือไม่สะอาดมันก็น้ำแข็งโปะโปะโปะเราก็คิดว่ามันเย็นแล้วแบคทีเรียมันคงตายหมดไหมไม่ตายครับ
คุณหมอพูดเห็นภาพเลยเข้าน้ำแต่ว่ามือโปะโปะโปะเลยนะ
แล้วก็เนี่ยเรามัวไปบอกโอ้ยอยู่ในอะไรนะ อยู่ในโรตีเการักแร้ไปทำไปอะไรเงี้ยนะไอ้น้ำแข็งกดที่ในโรงเรียนเราอะแหละ
ครับ เออ เออเออเออ
ก็ เอาก็ดูหน่อยแล้วกันเนาะ
จะมีสักกี่คนเข้าห้องน้ำแล้วมาล้างมือทำความสะอาดแล้วก็มาทำงานเนี่ยนะ
ไม่มันล้างคือบางทีล้างเฉยๆมันไม่ได้มันต้องมีสบู่
ครับ
ใช่ไหม เพราะไม่สบู่มันก็นะเผลอๆเพื่อนไม่ล้างเลยนะ
ครับ <laughs> แล้วอีกอันหนึ่งคุณหมอ คือแพ้อากาศภูมิแพ้จะจามจะไอจะอะไรนี่ก็เยอะนะเนี่ย
ทีนี้ตอนนี้ก็มาถึงเราต้องเพิ่มพูนไหม ของเราเอาตอนนี้ออกจากเภสัชแผนปัจจุบันไปแผน เป็นหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยเลยเนาะ
ครับครับอืม
ตอนนี้เพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายก็มีอย่างเดียวเลยที่สะดวกมากเลย น้ำขิงครับ
โอ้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 
น้ำขิงเลย นะก็ก่อนอาหารล้างอาหารตามสะดวก
ที่มีขายตามร้านค้าทั่วไปเนี่ย มาใส่น้ำร้อนได้เลย
ทั่วไปเลย ดูขิงก็ไม่ต้อง อย่าตามใจนะเขาก็กลัวเราไม่กินเขาก็ใส่หวานจ๋อยเลยเอา
อืม
ที่ผมเห็นในตลาดมีเยอะนะขิงเฉยๆอ่ะ
ครับ
ขิง
ไอ้หัวขิงเนี่ยนะมาซอยแช่น้ำร้อนได้เลยไม่ต้องต้มแห้งก่อน
ไม่ เขาอาจจะทำเป็นกรดเกล็ดมาแล้วแต่ว่าไม่ใส่น้ำตาลแล้ว
ครับครับ
เสร็จแล้วพอเราจะชงดื่มเนี่ย ถ้าเราข้นมันก็จะเผ็ดใช่ไหมเราก็ทำให้มันจางหน่อยแล้วกัน
ครับ อ
แล้วคุ้นเคืยเดี๋ยวกินได้ที่มันไม่ต้องหวานเนี่ย
ม ใส่น้ำร้อนไปหน่อย
ใส่น้ำร้อนถ้ามันเผ็ดยังก็เพิ่มน้ำร้อนไป
เอาเพิ่มน้ำร้อนไป
ขิงมันก็ยังอยู่เท่าเก่า
อ๋อ
หนึ่งช้อนก็ยังหนึ่งช้อนอ่ะ
เออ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 มันเหมือนกินกาแฟเนี่ยนะ
ภูมิ ต้านทานก็จะกลับมาแต่ผมเนี่ยผมก็
ครับ
โกงอะนะว่าที่โกงอะ
โกงอะไรครับ
ก็มันเผ็ดใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่ไม่ได้เราสวนเลย
โอ้โห
ใส่เปรี้ยวเลยมะนาวครึ่งลูกบีบเลยครับ
มันไม่มีผลกันนะขิงกับมะนาวเนี่ย
ไม่มีครับ
เพราะอาหารบางอย่างเนี่ยผลไม้บางตัวเนี่ยมันผสมกันไม่ได้
แล้วก็บีบมะนาวไปไอ้มะนาวมันก็จะไปกบไอ้เผ็ดเผ็ดมันนะ
อืม
กินไปก็เอาละ เราเอาวิตามินซี
อ๋อ
ทฤษฎีเราอะเนาะ
ถ้าท่านผู้ชมถามว่าเอ๊ะมันกินบ่อยๆได้ไหมหรือลักษณะการกินจะกินยังไงเช้าครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้
ไม่ผมไม่พูดเพราะว่าผมรู้ว่าเดี๋ยวกินไปเบื่อเอง
โอ้โห
เดี๋ยว พอหมดหน้าหนาวเราก็ไม่กินแล้ว
อันนี้มันจะช่วยสร้างภูมิต้านทาน
หน้าหนาวเนี่ยเอาเนี่ย
โดยเฉพาะคนที่จามไออะไรอย่างเงี้ยได้เลย
จามโคกแคกโคกแคกเนี่ยครับได้เลยนะ
อืม
แล้วก็เนาะเอาหน่อยก็ได้
ครับ
ช่วงนี้อาจจะอากาศหนาวหนาวมัน ความจริงนี่ผิดนะเขาห้ามบอกนะ
ทำไมครับ
ยูคาลิป
ใบมันนะ
ไม่ซื้อเลยยูคาลิป ไอ้น้ำยูคาลิปอะ
ครับอืมอืม
ไม่ต้องตาฝรั่งแพงเอายูคาลิปไทยนี่แหละ
ครับ ที่เป็นแบบพ่นใช่ไหม
ไม่ต้องพกก็ได้สองหยดตึกตึก
เอาอยู่ตรงไหนครับ
หยดที่ปกเสื้อห้ามทาใต้จมูกนะเอาที่ปกเสื้อให้กลิ่นมันออกมาหรือเป็นสมัยก่อนเนาะ
อ๋อ อ๋อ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 
สมัยใครดูหนังสมัยก่อนโน้นนะ
ครับ
เวลานั้นก็ใส่ผ้าเช็ดหน้า
ใช่ใช่แล้วก็ดม <laughs>
แล้วก็ดมใช่ไหมใส่ผ้าเช็ดหน้าก็นั่นแหละ
เออเออ
คุณผู้หญิงก็ให้คุณผู้ชายคุณผู้ชายก็ให้คุณผู้หญิงอย่างนี้สมัย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ทันไหมทันไหม
ทันครับทันทันทัน
ทำผ้าเช็ดหน้าตกอะ
ครับเออแบบที่เขาบอกอ่อยอ่ะ <laughs> แล้วก็หยิบไปส่งให้เนี่ยนะทันทัน
<laughs> ยูคาลิปจะทำให้แก้หวัดคัดจมูกได้ดี
อันนี้มีขายทั่วไป
ทั่วไป
ร้านแพทย์แผนไทยนะ
ไม่ไปแผนไหนก็มีบอกขอซื้อยูคาลิป
อ๋อ
เอาไม่ต้องแพง
ครับ
ก็2 หยด3 หยดใส่ผ้าเช็ดหน้าก็ดมได้
มันจะระเหยเข้าไป
แต่ว่าห้ามทาใต้จมูก
แล้วมันจะทำให้เราหายจามได้หน่อยถ้า
ห้ามทาใต้จมูกนะ
มันร้อนเหรอครับ
ไม่ให้ทา พอยูคาลิปก็ใส่ผ้าแล้วดมเอาดมกลิ่น
ผมมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะ น้ำสกัดจากยูคาลิป
ยูคาลิปนั่นแหละก็ที่ไหนก็มีแหละ
อืมโอ้นี่เทคนิคง่ายๆเลยคุณหมอ
นะ เราไม่ที่เขาไม่พูดเพราะว่ามันขายแล้วไม่ได้กำไรอะเนาะ
เอ้าทำไมขายไม่ได้กำไรล่ะครับ
ก็มันถูกหมดแล้วเนี่ย
โอ
มันมีของฝ้รั่งมันขายแพง
โอ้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 ของเราถูก
ใช่ไหมก็
แล้วอันนี้ก็ยูคาลิปเหมือนกันเหรอครับ
ที่เขามาโชว์ก็คงยูคาลิปแหละน้ำสีนี้แหละ
อ๋อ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 
ใช่ไหม แล้วก็เอาก็ตกลง ก็ถ้าอยู่ในผ้าเช็ดหน้าก็เสียบกระเป๋าแล้วมันก็ออกมาให้เราหายใจเอง
ครับ
มีเรื่องหนึ่งที่ผมบอกนะความลับสุดยอดเลยไอ้กลิ่นยูคาลิปเนี่ย
ครับ
มันทำให้เราสงบระงับได้นะ เวลาหงุดหงิดเนี่ย
มันจะเข้าไปเหมือนกับทำให้เราอารมณ์เย็นขึ้น
มันทำให้ เมื่อเราทำให้อารมณ์เย็นขึ้น
กลิ่นเขาเนี่ยนะครับมีอิทธิพลขนาดนั้นเหรอครับ
เนี่ย เราจะไปบอกใครนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ความลับความลับ
ความลับท่านผู้ชมลองดูผมว่าบางทีแพทย์แผนไทยเนี่ยหรือสมุนไพรไทยเนี่ย มันมีผลดีเกินที่เราคาดอะอย่างเช่นเนี่ยยูคาลิปเนี่ยทำให้เราหายผ่อนคลายได้
ใช่ ก็ผ่อนคลายมันก็นี่นะพวกเราก็เนาะ
อืม
ก็ไปพึ่งพา ฝรั่งไปมากหน่อย
ครับ
เราก็ตอนช่วงนี้ภูมิต้านทานก็เอาขิงนั่นแหละนะเอาง่ายที่สุดก็หาง่ายด้วย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อหาง่ายด้วย
แล้วก็แน่นอน
อืม
ช่วงนี้ก็ช่วยเดินหน่อย
ออกกำลังกายหน่อย
ฝุ่นเยอะเดินในบ้านแล้วกัน
เออ
ขอ30 นาทีครับ
แล้วน้ำเย็นๆอย่าไปดื่มบ่อยหลายดื่มน้ำอุ่นๆเอา
น้ำเย็นก็ตอนนี้มันวะ
<laughs> คนติดซะแล้วเออทีนี้
<laughs> ก็เอานะ
นะทีนี้นิดนึงครับก่อนที่จะจบรายการวันนี้คุณหมอเดี๋ยวนี้เนี่ย เห็นคนติดประเภทของสูดดมเข้าจมูก โดยเฉพาะยาดมยาอะไรที่เขาโฆษณาขายกันเห็นบางคนแบบสูดแรงๆเลยเนี่ยมันจะมีผลอะไรกับร่างกายเราบ้างไหม
ทีนี้มันอย่างน
คีรับ
้ปรากฏว่าไอ้สูตรทั้งหลายที่ขายดีขายเด่นเลยนะ
ครับ
ก็มัน
ก็เป็นสมุนไพรไทยอย่างหนึ่งกันแหละ
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยน่ากลัวนะเพราะว่าสมุนไพรพวกนี้ถ้าเราไปดูในตำรับทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
ใส่กัญชาหมด
โอ้ <laughs> อันนี้คือเมื่อก่อนนะครับเออเออ
ใส่หมดเลย สูตรแล้วก็เกิดสงบระงับจริงเพราะกัญชามาออกฤทธิ์ของมันแต่ว่าเราคนไทยเราฉลาดเนี่ย
อืม
มันอยู่ในผ
ครับ
งกัญชาที่สูดไปเหมือนนัดยาเนี่ย
เหมือนยานัดเมื่อก่อนเนี่ยนะ
นะ มันจะไม่แรงเท่ากับที่เราไปต้มให้มันเป็นไอน้ำอะเนาะ
อื
ไอ้นั่นเห็นหมูตัวเท่าช้าง
ม ครับมัน
ไอ้นี่ไม่ใช่
อันนี้พอแบบผ่อนคลายเคลิ้ม
พอแต่ที่มัน พอผ่อนคลายเยอะๆนะมันติด
ๆใช่ครับ
อันนี้ติดคือ ถ้ามันถึงเวลาจะต้องดมมันหน่อยไม่ดมมันนอนไม่หลับแล้วบางทีมันหงุดหงิด
โอ้เป็นอย่างนั้นจริง เห็นพวกกันติดเลย
ก็ สำหรับยาไทยนะมันก็จะมีหมดแหละ
ครับ
พอมีหมดเขาก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ให้ไหมแล้วก็ทำทายจะให้อีกแล้วนะ
ครับครับ
แล้วบอกว่าหมอไทยที่จะใส่กัญชาในตำรับต้องมาอบรมก่อน
อ๋อต้องผ่านหลักสูตรเขา
ต้องผ่านหลักสูตรเขา
อ๋อ
เขาจะเอาผมไปอบรมผมบอกผมไม่อบรม
ครับ
เห็นไหม
เพราะสาเหตุคือ
เพราะว่า ตอนที่ผมเรียนมานี่เขาไม่เห็นต้องอบรม
เรียนมากกว่าอบรมอีก
แต่ว่ากัญชาผมเห็นมีอยู่ในทุกตำรับแหละ
อ๋อ
ชื่นชูจิต
เขาใช้คำว่าชื่นชูจิต
ยาเลยที่ชื่นชูจิตมันก็ใส่กัญชามา ใช่ไหม
<laughs> กัญชาคือยา
มันเป็นยาชื่นชูจิต
โอ้
ก็แหมเขาพูดเฉพาะแล้วบอกไม่ให้ใช้
เออมันอยู่ที่การใส่มากใส่น้อยมั้งครับ
มาเราก็มีคุมของเรา
ก็มีคุมของเราอยู่อ๋อ
ใส่กัญชาก็ทำเป็นผงละเอียดทำเป็นนัด
อ๋ออ๋อ
ไม่เอาไปต้มน้ำเอาให้ไอระเหยเข้าเขาไม่ให้ไง
ครับ อืมอ๋อส่วนมากจะมีส่วนประกอบ ของสมุนไพรบางอย่างที่มันทำให้ผ่อนคลาย
พูด จริงๆนะพวกเราสังเกตไหมว่าแพทย์แผนไทยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่
ครับ อ๋ออ๋อ
เพราะว่า มันไม่ชะงักมันไม่หายพวกพระ
มันใช้เวลาหน่อย
ความจริงไม่มีถ้าหากไม่ห้ามเราอะ
ครับอ๋ออ๋ออ๋อ
สมัยก่อนถ้าปวดท้องปวดเกร็งท้องเสียเนี่ย โอ้ยตำรับยาไทยกินทีเดียวอยู่ปึ๊ด
ตอนนี้มันเริ่มจะมีข้อห้ามบางอย่างมา
มาเพราะว่าเราไม่เขาไม่ให้เราใส่ฟีน
คุมยาไทย อื
ยาไทยเขาใส่ฟีน
มครับอืมอืม
เขาเรียกว่าทิงเจอฝิ่นกาลาบูนเลย
โอ้เมื่อก่อนชื่ออย่างนี้เลย
ชื่ออย่างนี้เลยก็คือ เอาทิงเจอสกัดเอาฝิ่นออกมา
ครับ
พอใส่แล้วเดี๋ยวมันติดเยอะเราก็ใส่การบูน ใส่การบูนทำไมทำให้เองดูดเยอะไม่ได้กินเยอะไม่ได้
อื
การบูนเยอะๆมันทำให้อาเจียน
ม ครับเออเออให้ร่างกายมันขับออกมา
เราก็ใช้ว่าทิงเจอฝิ่นการบูนสมัยนั้นอย.เคยทำด้วยนะ
เหรอครับ
องค์การเภสัชกรรม เรียกว่าทิงเจอฝิ่นการบูน
เดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้ว
เป็นยาสามัญประจำบ้านด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ขายได้ทั่วไป
โอ้นี่ของดีท่านผู้ชมเออโอ้วันนี้นี่
โอ้ โห
คุยกับคุณหมออย่างกับเวลาแป๊บเดียว เดี๋ยวติดตาม พุธหน้าเดี๋ยวจะคุยเรื่องแพทย์แผนไทยสมุนไพรไทยมันยังมีอะไรอีกเยอะ ช่วงท้ายวันนี้ ทางคุณหมอสุวัฒน์มีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมกับเรื่องของการดูแลสุขภาพช่วงนี้หน่อยครับ
ตกลงเราก็สรุปนะอากาศหนาว
ครับ
ความจริงไม่หนาวมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพิ่มภูมิต้านทานร่างกายโดยการ ทำให้ร่างกายอบอุ่นโดยการดื่มน้ำขิง แต่ดื่มน้ำขิงอันตรายหน่อยนึงว่าน้ำขิงในตลาดเดี๋ยวนี้หวานจ่อยเลยไม่จ่อยนะครับ <laughs> เอาเผ็ดพอสมควรแล้วถ้าใครรู้ว่าไม่สมควรก็บีบมะนาวลงไปหน่อยก็ได้
ครับ อื
ไม่ว่ากัน
มอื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 มครับครับ
นะ ก็เอาละอยู่ชีวิตข้ามปีนี้ไป
โอ้อวยพรเร็วจังครับ <laughs> วันนี้ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่า คุยกับทาง เภสัชกร คุณหมอสุวัฒน์สินสุวงศ์เนี่ยได้ความรู้เยอะ
สุวัฒน์สินสุวงศ์นี่แหละ
เดี๋ยวรายการเราเนี่ยจะค่อยๆหารายละเอียดจากท่านให้ท่านผู้ชมผมเชื่อว่ามันเป็นวิธีการปฏิบัติที่ได้ง่ายเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ ทั้งหมดวันนี้เช้านี้ที่โคราชท่านผู้ชมครับจากลากันเพียงเท่านี้มีความสุขทุกท่านกลับมาพบกันช่วงเวลาเดิมเช่นเคยครับสวัสดีครับ
KCTV คือความสุขของทุกครอบครัว